ยังจำกันได้ไหมกับผู้ชายเสียงดีคนนี้ ต้น ธนภัทรเจ้าของเพลงมักสาวฟิลเลอร์ล่าสุดเป็นศิลปินอิสระเปลี่ยนชื่อใหม่ปล่อยซิงเกิลใหม่แล้วค่ะ
คือจริงๆชื่อต้น ธนภัทรนี่ผู้ใหญ่เขาดูว่ามันดูอ่อนหวานไปนะฮะเราก็ดูมานานแล้ว <laughs> เขาก็เลยอยากให้เป็นคอนเซปต์ว่าเหมือนว่าเป็นภูเขาไฟดูแบบว่าเป็นมันร้อนแรงขึ้นมาหน่อยนะฮะแต่ก็ยังคอนเซปต์เป็นอีสานดนตรีกันตึมอีสานใต้นะฮะอันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์พจน์สุวรรณพันธ์ที่ผู้แต่งให้แล้วก็ ห้องดนตรีจากอาจารย์ยินศิลาแรงใส่เนื้อทำนองเข้ามาเป็นแนวแหล่ในทำนองอีสานใต้พูดเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของอีสานใต้ผู้ชายที่อกหักมากจากสาวสุรินทร์ผู้ใหญ่ให้ชื่อมาชอบเลย เพราะว่าเขาบอกว่าอย่างที่เขาบอกว่าเราดูต้น ธนภัทรเนี่ยมันดูแบบเรื่อยๆดูหวานๆไปเพราะจริงแนวเราเป็นแนวคนที่ร้องเพลงสนุกนะปกติเวลาไปคอนเสิร์ตเนี่ยที่ตามสถานที่ที่ลูกเจ้าภาพจ้างเนี่ยจะเป็นแนวอีสานหมอลำ จะสนุกแนวหมอลำมากกว่านะครับแต่ตอนนี้ก็คือหมายถึงว่าเราได้ชื่อใหม่นะเรารู้สึกว่าไม่ได้มีเลิกแต่ว่าเราชอบเลยและผู้ใหญ่จับยัดเลยแล้วก็ชอบเลยวันนั้นตั้งแต่ตอนนั้นมาครับส่วนมากคนถ้าบอกว่าชื่อต้น ธนภัทรเนี่ยเขารู้จักนะครับแฟนเพลงก็ได้การสนับสนุนอยู่แต่ว่าภูเขาไฟถ้าเขาไม่เห็นหน้านะเขาอาจจะไม่รู้จัก ตรงนี้อาจจะเป็นจุดแรกที่เราต้องทำลายตรงจุดนี้ ตีไข่ให้แตกก่อนถ้าพูดภาษาบ้านๆนะฮะแต่ว่าถ้ามาเห็นภาพไปออกสื่อบ่อยๆเพราะตอนนี้ตามป้ายเนี่ยก็เริ่มมีละเป็นภูเขาไฟตอนนี้เจ้าภาพก็เป็นภูเขาไฟหมดเลยทุกที่เขาก็จะมองว่าโอ้ต้องเป็น ศิลปินอินดี้ รายใหม่แน่นอนเลยเพราะชื่อมันมาวัยรุ่นเยอะนะวัยรุ่นมาเยอะเหมือนกันแต่ก็นี่ก็คือเป็นจุดดีที่ได้นะแต่พอมาร้องเขาก็เราก็ร้องเพลงอินดี้สลับกับตัวเราคือแนวสนุกสนานแนวหมอลำเหมือนเดิมแนวลำซิ่งเพลงสนุกสนานเหมือนเดิมครับผมก็ถามว่ามันตกใจจะเปลี่ยนไหมพี่ว่าพี่มาถูกทางแล้วนะ <laughs> ครับ
ต่อไปนี้ต้องเรียกต้นภูเขาไฟไม่ใช่ต้น ธนภัทรแล้ว แต่ถึงแม้จะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแนวเพลงเล็กน้อย แต่ก็ยังมีความเป็นตัวตนเหมือนเดิมค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง